สวัสดีครับวัยรุ่นทุกคนกลับมาพบกับผมซันจัดจ้าน กับช่องซันจัดจ้าน ช่องที่สรุปเรื่องราวสุดมันจากนิยาย ซีรีส์และอนิเมะทั้งตะวันตกและตะวันออกให้คุณเข้าใจได้ใน ห้า นาที วันนี้ผมมีของดีมานำเสนอ บอกเลยว่าถ้าคุณเป็นสายบู๊ สายเลือดร้อน สายชอบความมันแล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะนี่คือเรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่หมัดต่อหมัด แต่มันคือการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรี เพื่อความอยู่รอด และเพื่อพิสูจน์ความเป็นที่สุด เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรากำลังจะดำดิ่งเข้าสู่โลกแห่งการต่อสู้ที่ไร้ซึ่งความปราณี โลกของเคนกันอาชูระอะฮะ ได้ยินชื่อแล้วขนลุกกันใช่ไหมครับ บอกเลยว่าเรื่องนี้มันโคตรของโคตรมันส์ ผมนี่ดูไปกำหมัดไปจนจะทะลุจอแล้ว เอาล่ะ อย่ารอช้า ใครพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์รัวๆ แล้วเรามาเข้าสู่สังเวียนเคนกันกันเลย พร้อมไหมวัยรุ่น ถ้าพร้อมแล้วก็ลุย เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่ชายหนุ่มปริศนาคนหนึ่งที่โผล่มากลางป่า แล้วต่อยหมีควายคว่ำใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด พี่แกต่อยหมีควาย และชายคนนั้นก็คือโทกิตะโอมะ หรือที่รู้จักกันในนามอาชูระโอมะ เป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อ เขาใช้ศิลปะการต่อสู้แบบพิเศษที่เรียกว่านิกะอิ ซึ่งเป็นการเลียนแบบการเคลื่อนไหวของสัตว์ป่าผสมผสม นานกับเทคนิคการป้องกันตัวที่ลึกล้ำซับซ้อน โอมะไม่ได้เป็นแค่คนบ้าพลังนะครับ เขามีเบื้องหลังที่ซับซ้อนและเป้าหมายที่ไม่ชัดเจน ในการเข้าร่วมการแข่งขันเคนกัน สังเวียนการต่อสู้ใต้ดินที่จัดขึ้นโดยบรรดามหาเศรษฐีและบริษัทยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น การต่อสู้เคนกันไม่ใช่แค่การชกต่อยธรรมดานะครับ แต่มันคือการตัดสินใจทางธุรกิจครั้งสำคัญ อันที่มีมูลค่ามหาศาลเป็นเดิมพันทุกการต่อสู้คือการเดิมพันชีวิตและอนาคตของบริษัท นี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อชื่อเสียง แต่เป็นการต่อสู้เพื่อเงิน อำนาจและการอยู่รอดของธุรกิจ ใครแพ้คือจบ ไม่มีคำว่าปราณี โอมะได้พบกับยามาชิตะคาซึโอะพนักงานบริษัทธรรมดาดาที่ชีวิตต้องพลิกผัน เมื่อต้องมาเป็นผู้จัดการของโอมะในสังเวียนเคนกันจากคนทอน รมดารมดาที่ใช้ชีวิตจืดชืด เมื่อโอมะเข้าร่วมสังเวียนเคนกัน เขาก็ได้พบกับนักสู้มากหน้าหลายตา จากทั่วทุกมุมโลก ทุกคนล้วนมีฝีมือระดับพระกาฬ และมีสไตล์การต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นเซซึนะ ชายหนุ่มลึกลับผู้มีพลังคล้ายปีศาจและเทคนิคการโจมตีที่เหนือธรรมชาติ กาโรฮงโอดะ นักฆ่าผู้เลือดเย็นที่ใช้ศิลปะการต่อสู้สุดอันตราย เรนกิจิโอ นักมวยไทยผู้มีหมัดที่ทางพลัง ดุจสายฟ้าฟาด และอีกมากมาย แต่ละคนไม่ได้มีแค่หมัด แต่มีเรื่องราว มีอุดมการณ์และมีเบื้องหลังที่น่าสนใจ บอกเลยว่างานนี้ไม่ได้มีแค่ตัวละครหลักนะ วัยรุ่น ตัวละครสมทบทุกคนมีบทบาทและพลังที่ทำให้คุณต้องทึ่ง ใครเป็นใคร ใครเก่งยังไง ใครมีท่าไม้ตายอะไร เตรียมตัวกรี๊ดได้เลย เพราะการต่อสู้ในเคนกันอาชูระไม่ได้จำกัดแค่รูปแบบเดียว มันคือการผสมผสานของศิลปะการต่อสู้ทุกแขนงเท่าที่จะจินตนาการได้ คุณจะได้เห็นการต่อสู้ที่ทั้งดิบเถื่อน งดงาม และเหนือความคาดหมายในเวลาเดียวกัน ทุกการต่อสู้คือบทเรียน ทุกตัวละครคือตำนาน มาดูกันว่าใครจะอยู่ ใครจะไป และใครคือราชาแห่งสังเวียนเคนกัน ท่ามกลางความดุเดือดของการแข่งขัน โอมาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ไม่ใช่แค่คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง แต่ยังรวมถึงอดีตที่ตามหลอกหลอน และปริศนาเกี่ยวกับนิกาอิดนันซึ่งเป็นวิชาที่เขาใช้ในการต่อสู้ ยิ่งเขาใช้พลังนี้มากเท่าไหร่ ร่างกายของเขาก็ยิ่งทรุดโทรมลงเท่านั้น เขาเริ่มเห็นภาพหลอน ได้ยินเสียงแปลกๆ และควบคุมตัวเองได้ยากขึ้นเรื่อยๆ มันเหมือนกับว่ามีบางอย่างกำลังกัดกินเขาจากภายใน เบื้องหลังพลังอันมหาศาลนี้ คือความเจ็บปวด และการเสียสละ โอมะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า พลังที่เขาได้รับมานั้น คุ้มค่ากับการแลกเปลี่ยนกับชีวิตของเขาหรือไม่ และใครคือคนที่มอบพลังนี้ให้เขา ทำไมเขาถึงต้องมาต่อสู้ในสังเวียนนี้ นี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อเอาชนะ แต่เป็นการต่อสู้กับตัวเอง การต่อสู้เพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับตัวตน และการต่อสู้เพื่อหาทางหลุดพ้นจากพันธนาการของพลังที่เขามี เขาจะต้องค้นหาคำตอบให้ได้ ก่อนที่ร่างกายของเขาจะรับไม่ไหว ในการแข่งขันโอมะต้องเผชิญหน้ากับนักสู้ระดับท็อปของเคนกันหลายคน แต่ละคนมีความสามารถพิเศษและเทคนิคที่คาดไม่ถึง บางคนใช้วิชาลับที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน บางคนใช้พลังแห่งการฟื้นฟูที่ทำให้ร่างกายกลับมาสมบูรณ์ได้ทันทีหลังจากได้รับบาดเจ็บสาหัส บางคนใช้ความเร็วเหนือเสียงที่ทำให้ศัตรูมองไม่เห็นการเคลื่อนไหว และบางคนใช้จริงจิตวิทยาในการต่อสู้ที่ทำให้คู่ต่อสู้เสียสมาธิและผิดพลาด ทุกการต่อสู้คือการทดสอบขีดจำกัดของโอมะ เขาต้องใช้ไหวพริบ ความแข็งแกร่ง และจิตวิญญาณนักสู้ เพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ที่ดูเหมือนจะไร้เทียมทาน มีฉากการต่อสู้หนึ่งที่ผมจำได้ขึ้นใจ คือตอนที่โอมะต้องสู้กับนักสู้ที่ใช้การโจมตีจากระยะไกล โอมะต้องใช้ความเร็วและสมาธิอย่างมากในการหลบหลีกและเข้าประชิดตัว ผมนี่ลุ้นจนตัวเกร็งเลยครับ แล้วก็มีอีกไฟต์หนึ่งที่โอมะต้องเจอกับนักสู้ที่มีร่างกายที่แข็งแกร่ง ราวกับหินผา หมัดของโอมะไม่สามารถทะลุทะลวงได้เลย แต่โอมะก็ไม่ยอมแพ้ เขากลับพลิกแพลงใช้เทคนิคนีกาอิดนที่เหนือชั้นกว่าเดิมในการเอาชนะไปได้อย่างหวุดหวิด ทุกการต่อสู้คือความบ้าคลั่งที่คาดเดาไม่ได้นี่แหละ และคือเสน่ห์ของเคนกันอาชูระ ระหว่างที่โอมากำลังต่อสู้กับคู่ต่อสู้มากมาย เขาก็เริ่มย้อนอดีตไปถึงวัยเด็กของเขา และการฝึกฝนกับโทกิตะนิโกะอาจารย์ลึกลับผู้สอนวิชานิกาอิโดนให้เขา นิโกะเป็นเหมือนพ่อและอาจารย์ในคนเดียวกัน เขาสอนโอมาให้รู้จักใช้พลังอย่างมีสติและควบคุมตัวเอง แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเรื่องร้ายขึ้น อดีตที่ถูกซ่อนไว้ค่อยๆเปิดเผยออกมา ความจริงอันน่าตกใจเกี่ยวกับที่มาของวิชานิกาอิดน และความสัมพันธ์อันซับซ้อน ระหว่างโอมา นิโกะ และบุคคลปริศนาที่อยู่เบื้องหลัง การแข่งขันเคนกันทั้งหมด ความจริงนี้จะเปลี่ยนชีวิตของโอมาไปตลอดกาลและจะพาเขาไปสู่จุดสิ้นสุดของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวนี้ไม่ได้มีแค่มิตรภาพและการต่อสู้ แต่มันยังเป็นเรื่องราวของการค้นหาตัวตน การเผชิญหน้ากับอดีต และการก้าวข้ามความเจ็บปวด โอมาจะสามารถไขปริศนาทั้งหมดนี้ได้หรือไม่ และเขาจะสามารถควบคุมพลังของนิกาอิโดนได้สำเร็จหรือไม่ หรือว่าพลังนี้จะทำลายเขาไปตลอดกาล และแล้วปริศนาทุกอย่างก็ค่อยๆ คลี่คลาย ความจริงที่ว่ามีกลุ่มอิทธิพลมืดอยู่เบื้องหลังข่างแข่งขันเคนกันทั้งหมด และจุดประสงค์ที่แท้จริงของข่างแข่งขันนี้คืออะไร บุคคลปริศนาที่เกี่ยวข้องกับวิชานิกาอิดนึนปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับพลังที่น่าสะพรึงกลัว เขาไม่ได้ต้องการแค่ข่างแข่งขัน แต่เขามีแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น แผนการที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของโลกใบนี้ โอมะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แท้จริง ศัตรูที่ไม่ใช่แค่คู่ต่อสู้ในสังเวียน แต่เป็นผู้ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง การต่อสู้ครั้งสุดท้ายจึงเริ่มต้นขึ้น มันไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อเอาชนะ แต่เป็นการต่อสู้เพื่อปกป้องโลก เพื่อปกป้องเพื่อนพ้อง และเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของอดีต โอมะจะสามารถเอาชนะพลังที่เหนือกว่านี้ได้หรือไม่ และเขาจะสามารถหยุดยั้งแผนการหันชั่วร้ายนี้ได้หรือไม่ หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะพังทลายลง บอกเลยว่าจุดพีคของเรื่องมันสุดๆ ครับวัยรุ่น ฉากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่สุดของความมัน การเผชิญหน้าระหว่างโอมะและศัตรูที่แท้จริงนั้นเต็มไปด้วยเทคนิคการต่อสู้ที่คาดไม่ถึง พลังที่เหนือธรรมชาติ และอารมณ์ที่พลุ่งพล่าน โอมะต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามี ไม่ว่าจะเป็นพลังของนิกาอิตหรือแม้กระทั่งจิตวิญญาณนักสู้ที่กัดไม่ปล่อย เขาใช้เทคนิคที่ถูกลืม ที่อาจารย์นิโกะเคยสอนให้เขา ซึ่งเป็นเทคนิคที่อันตราย และอาจทำให้เขาเสียชีวิตได้ ศัตรูของเขาก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน พวกเขาใช้พลังแห่งความมืดที่สามารถดูดกลืนพลังของโอมะได้ การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดหมัดต่อหมัด เท้าต่อเท้า ไม่มีใครยอมใคร ทุกการโจมตีมีความหมาย ทุกการเคลื่อนไหวคือการเดินเป็น เสียงการปะทะดังสนั่นไปทั่วสังเวียน ผมนี่ลุ้นจนหยุดหายใจไปหลายรอบเลยครับ มันไม่ใช่แค่การต่อสู้ทางกายภาพ แต่มันคือการต่อสู้ของจิตวิญญาณ ใครจะยืนหยัดอยู่เป็นคนสุดท้าย และใครคือผู้ที่จะกำหนดชะตากรรมของโลกใบนี้ โอมะต้องก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เพื่อที่จะเอาชนะในครั้งนี้ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายจบลง ทุกอย่างก็กลับสู่ความสงบแต่ไม่เหมือนเดิม ผลลัพธ์ของการต่อสู้ครั้งนี้ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของโลกไปตลอดกาล ผู้ชนะได้รับการยกย่องเป็นตำนาน ส่วนผู้แพ้ก็ต้องจากไปอย่างไม่มีวันกลับสำหรับโอมะ ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน เขาได้ค้นพบความจริงเกี่ยวกับตัวเอง ได้ปลดปล่อยจากพันธนาการของอดีต และได้เข้าใจถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่ เขาไม่ได้เป็นแค่นักสู้ที่แข็งแกร่ง แต่เขาคือผู้ที่สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ มิตรภาพและความผูกพันที่เขาสร้างขึ้นระหว่างการเดินทางในสังเวียนเคนกัน นั้นยังคงอยู่และจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาตลอดไป นี่คือเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่าชีวิตไม่ใช่แค่การเอาชนะ แต่คือการเรียนรู้ การเติบโต และการค้นหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ ทุกคนต่างมีเส้นทางของตัวเอง และโอมะก็ได้ค้นพบเส้นทางของเขาแล้ว แม้การต่อสู้จะจบลง แต่เรื่องราวของเคนกันอาชูระจะยังคงอยู่ในใจพวกเราตลอดไป เป็นไงบ้างครับวัยรุ่น กับการสรุปเรื่องราวสุดมันของเคนกันอาชูระ ในแบบฉบับของ Sun Judjud บอกเลยว่าเรื่องนี้มันจนหยดสุดท้ายจริง ๆ มีครบทุกรสชาติ ทั้งความมัน ความดราม่า ความฮาและความซึ้ง ผมนี่ดูไปก็อยากกระโดดเข้าไปต่อยด้วยเลย ฮ่าฮ่าฮ่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยดู ขอแนะนำให้ไปดูเลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนใครที่ดูแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าตัวละครโปรดของคุณคือใคร หรือฉากไหนที่คุณประทับใจที่สุด หรืออยากให้ผมสรุปเรื่องอะไรต่อ มาคุยกันได้เลยนะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Sun Judjud ของเราไว้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆจากพวกเรา เพราะช่องของเราไม่ได้มีแค่เคนกันอาชูระนะครับ เรายังมีเรื่องราวสนุกๆอีกเพียบ ทั้งอนิเมะ นิยาย ซีรีส์ ทั้งตะวันตก ตะวันออก และอื่นๆ อีกมากมาย รับรองว่าจัดจ้านสมชื่อช่องแน่นอนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย